ท่านผู้แทนจากนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกจังหวัดนครพนม และก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมพันเอกวรรณชัยแววศรีนายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนครนครพนมและมุกดาหาร ดูแลพี่น้องของเราอยู่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน สามจังหวัด ที่เป็นสมาชิก ยังไม่ได้เป็นสมาชิกอีก สองหมื่นสี่พัน คนนะครับ ซึ่งจะมีการรับสมัครใน วันปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในห้วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนานะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณส่วนต่างๆ กลุ่มที่หนึ่งครับซึ่งเดินทางมาจากสกลนคร กลุ่มที่สองจากสกลนคร หกอำเภอ กลุ่มที่สามสกลนคร หกอำเภอ กลุ่มที่สี่ จากนครพนม หกอำเภอ กลุ่มที่ห้าจากนครพนม หกอำเภอ และก็กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่เจ็ดมุกดาหารจำนวนเจ็ดอำเภอด้วยกันนะครับ ผม ในฐานะที่จะดูแลพี่น้องทหารผ่านศึกจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ผมจะไม่ทิ้งใคร ให้อยู่ข้างหลังโดยเด็ดขาดนะครับ ขอให้ท่านได้สืบสานมายังประธานตำบลประธานอำเภอและก็ประธานจังหวัดต่อมายังที่คณะกรรมการสมาคมทหารผ่านศึก เราจะไปดูแลท่าน ดังเช่นวันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะเดินทางไปประกอบพิธีฌาปนกิจศพให้กับดาบตำรวจ คุณเล่นะครับอาเดลีที่อำเภอนิคมคำสร้อยซึ่งเสียชีวิต และจะเดินทางไปมอบเงินโครงการช่วยเหลือเพื่อนนักรบจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท พร้อมกับเงิน สมาชิกที่เป็นสมาชิกอีก สามพัน บาท จากนั้นท่านก็จะไปรับขององค์การทหารผ่านศึกอีกประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท สรุปแล้วคนที่เสียชีวิตจะได้เงินประมาณ สามหมื่น เจ็ดพัน
นะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ
นะครับก็จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้นำกล่าว ซึ่งนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับนำกล่าวถวายผ้าบาท กล่าวเสร็จแล้วท่านประธานพร้อมด้วยตัวแทนท่านผู้มีเกียรติที่ทางคณะ ผู้จัด
มานิมยังพันเต ปังสุกุละจิวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ
ท่านที่เก้า พลทหารอุทัยจันทร์สำโรงประธานสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนครกลุ่มที่หกจังหวัดมุกดาหารครับขอเรียนเชิญครับ
เขตพร้อมกันเลย ภัตตาหารพร้อมด้วยจตุปัจจัย
ทั้งภัตตาหารจตุปัจจัยทุกอย่างครับ ถวายพระพร้อม เลยนะครับ ต้นจันทร์ใครที่ถือมาก็นำมา ถวายได้ตอนนี้เลยนะครับ
แต่เมื่อท่านประธานพร้อมด้วยตัวแทนท่านผู้มีเกียรติได้ถวาย ผ้าป่าพร้อมด้วยจตุปัจจัยเรียบร้อยแล้วเชิญกลับนั่งประจำที่เลยนะครับ
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับและก็ขอขอบคุณทางคณะกรรมการทุกส่วนทุกคน
ต่อสู้กับพวกท่านแล้วนะครับเผอิญว่าบวชเรียนมาก็เลยหนีจากวัดบัวทองมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับจบป สี่แล้วก็มาอยู่มุกดาหาร ได้หนีพี่เมื่อคืนนี้นะไม่ดูแลพี่ไม่งั้นพี่ก็จะกลับละ นะ นี่ก็ปรบมือให้ท่านหน่อยครับความดีของท่าน แล้วท่านจะดูแลพวกเราเมื่อคืนนี้ท่านพูดแล้วจะดูแลพวกเราในเรื่องต่างๆนะครับ
คุณ จิตรพร ถึงเจริญ
นะ ท่านนิพนธ์นะ แต่ว่า
สามพันบาทนะครับ ท่านประธานที่ปรึกษาสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนครของเราท่านดูแลพวกเราอย่างสุดยอด ก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบถึงยอดผ้าป่าสามัคคีของเราในวันนี้นะครับ ที่ วันนี้หลังจากทั้ง ทุกภาคส่วนได้ลงมาแล้ว ทั้งต่อยอดแล้วนะครับเป็นเงิน สองแสนสองหมื่น สี่พันห้าร้อยเก้าบาทครับก็ขออนุโมทนาสาธุจาก